และนี่พี่จิระเตรียมตัวหรือยังครับ
ครับ
วันที่1 พฤษภานี้ เวลาพี่จิระไปต่างประเทศเนี่ยรูดปื๊ดรูดปื๊ดบัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดทั้งเดบิตเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาจะคิดตังค์พี่จิระเพิ่ม 1%
ใครคิดฮะ
ธนาคารฮะเจ้าของบัตรเครดิตครับ
ถ้ามีตังค์จ่ายก็น่าจะมีตังค์เสียค่ารูดปื๊ดให้เขานะ
ก็
ถ้ามีตังค์ไปซื้อของขนาดนั้นอ่ะ
เข้าใจ แต่ว่ามันเรียกค่าใช้จ่ายเป็นธรรมเหรอ
มันไม่ใช่สินค้า จำเป็นที่ ต้องควบคุมอ่ะผมว่านะ เราก็อย่าไปซื้อสิเราก็อย่าไปใช้จ่ายผ่านบัตร
เขาบอกว่ามันต้องเป็นค่าแปลงสกุลถ้าจะแปลงเป็นเงินบาท
ก็เป็นไปได้ค่าเงินผันผวน
คือปกติเนี่ย เวลาเราไปซื้อเงิน จากธนาคารก็ดีหรือจากสถาบันที่เขารับแลกเปลี่ยนเงินตรานะ เราจ่ายแพงกว่านะ เวลาเราเอาเงินไปขาย ธนาคารซื้อจากเราราคาถูกกว่า เขาก็เอาส่วนต่างอยู่แล้วอ่ะ ถ้าไปรูดปื๊ดอีก แล้วแปลงเป็นสกุลบาทในต่างประเทศเลยเนี่ย ธนาคารน่าจะได้ตังค์อยู่แล้วหรือเปล่าแล้วยังคิดอีก 1% อีกอ่ะมันอันนี้หรือเปล่าที่ทำให้ผู้บริโภคเขาก็ ร้องไปที่แบงก์ชาติ เห็นทางแบงก์ชาติเขาก็ รู้สึกรู้สาอยู่ นายสมชายเลิศลาภวสิน ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าแบงก์ชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ จะนัดหารือกับผู้บริการให้บริการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งส่วนสถาบันการเงินวีซ่ามาสเตอร์การ์ดเร็วๆนี้ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้1 พฤษภาคม 2567
ที่สำคัญนะคุณสมชายบอกว่า กรณีที่พี่หมูบอกว่าเรียกเก็บในอัตรา 1%เนี่ยสูงไปหรือเปล่าเนี่ย ท่านบอกว่ายังไม่สามารถตัดสินได้นะว่าสูงไปหรือเปล่า
อืม อืม
แบงก์ชาติต้องรับฟังทั้งสองด้าน
อืม
แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่ไปซื้อของในต่างประเทศนะฮะ การที่จะเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมที่เราใช้จ่ายผ่านบัตร ในการเสียค่าบริการ Netflix นะฮะ Facebook Google Airbnb eBay Spotify Alibaba VIU Agoda Apple TikTok PayPal ด้วยครับคุณมิชลา
ซื้อของออนไลน์
อ่า
โอ้ก็ผ่านระบบที่เขาเนี่ยระบบที่พี่จิระกล่าวมาทั้งหมดนี่ก็ด้วย
ใช่ครับ ก็จะไปซื้อ
คือ ก็ ความต้องการของคนนะมันห้ามก็ไม่ได้อะครับแต่ว่า คนที่คุ้มกฎเขาต้องคุ้มว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่า
อ่า
เป็นเรียกเก็บเป็นธรรมไหม แบงก์ก็จะ กำไรเท่าไหร่นะครับพี่จิระฮะ ปีที่แล้วเนี่ยทั้งระบบ 200,000 กว่าล้านบาทแหละครับแบงก์
ครับ
ธนาคารต่างๆรวมๆกันในประเทศไทยเนี่ยนะฮะกำไร 200,000 กว่าล้าน โอ้เขาได้กำไรจากไหนเนาะ ใครเป็นคนจ่าย
ไอ้นี่มันไปเข้าแบงค์หรือเปล่าหรือไปเข้าวีซ่าการ์ดมาสเตอร์การ์ดเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันไปเข้าที่ไหนนะฮะ